วายตายเลยค่ะสามปากคาในกระดูกคอเลย ฮัลโหลกิตตี้กระโปเด แม่โอเอ แซโบแซเบแซลิมแซหลังแม่กิมหลังมาแกงจ้าเพลงสมัยนี้มันก็เลิศมันก็มันจะโบมันจะเบมันจะคือมันอะไรแม่กิมเล้งแม่กิมหลังโย่เข้าใจคำว่าวันเนี้ยลุคมันใช่อะไรมันใช่แต่บอกตรงๆนะพูดจริงๆเลยนะใส่สีขาวทีไรนะหมองทุกทีไม่รู้ทำไมคือจะแบบว่าลิขสิทธิ์ห้ามใส่เลยมั้งสีขาวเนี่ยใส่ปุ๊บหมองปั๊บใส่ปั๊บปั๊บหมองปุ๊บปุ๊บใส่ปั๊บปุ๊บหมองปั๊บปั๊บวันนี้เป็น feel ว่าอยากกินอะไรแซ่บๆอะแบบแซ่บๆอะเพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างจะเหงาเหงาอีกแล้วมันก็ต้องปาร์ตี้ ปาร์ตี้เหรอ นี่คงเป็นปาร์ตี้ครั้งใหญ่ของช่องอีสมารูอ้วยสินะส่วนเมนูแซ่บๆหรอก็คงจะเป็นอาหารอีสานนัวๆน้ำตกหรอโอ้ ลาบหรอโอ้ งอมงอมส้มตำเฮ้ยงอมงอมไก่ย่างเฮ้ยงอมงอมงอมรับรองว่าทีมงานถูกใจแน่ปาร์ตี้ครั้งเนี้ยรับรองฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเดแม่โอเอแซ่โบแซ่เบแน่นอนพูดแล้วก็น้ำลายสอสอสระอวยสวยไปกินกันเลยมาแล้วจ้า คือคนอาจจะงงว่าอ้าวไหนปาร์ตี้จ๊ะปาร์ตี้ไหนทำไมมีคนเดียวก็อย่าลืมนะว่าบริษัทอีสโอ้ยจำกัดมีพนักงานเพียงหนึ่งท่านแต่หลายบุคลิกน้องเอิ้กพี่เอิ้กป้าเอิ้กน้าเอิ้กหลานเอิ้กเหลนเอิ้ก อนนี่เอิ้กโอป้าเอิ้กมีหลายคนนะคะมีหลายบุคลิกค่ะฉะนั้นอย่าหาว่าอย่าหาว่านะขอถ่ายรูปกับเมนูอาหารวันนี้ก่อนเป็นอาหารแบบพื้นพื้นบ้านง่ายๆ จริงๆมีอีกเมนูหนึ่งนะแต่ว่าถือถ่ายไม่หมดตำหลวงพระแบง โอ้โหกินกับปิอุ๊ยอุ๊ย คนอาจจะว่าโอ้ยเป็นห่วงจังเลยทานคนเดียวน่าจะเหงานะเนี่ยไม่มีคำว่าเหงาค่ะเรื่องกินไม่มีคำว่าเหงาเนาะขออนุญาตขออนุญาตบอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าเรื่องกินเนี่ยหายห่วงดีกว่า อย่าห่วงอะไรอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าอะไรวันนี้ไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าวันนี้เรามาพร้อมกับนี้ค่ะ ตะวันตะวันรสใหม่ตะวันกลิ่นปูคั่วพริกเกลือค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เศร้า นี่เด้อเองหลา นี่เด้อบักหลา นี่เด้อเอ้ย นี่เด้อ เป็นไงล่ะ ก็มาพร้อมกับตะวันไปสิคะ กินแบบเชิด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 แบบ เพราะว่าเป็น feel ว่าจับคู่ทาน เพราะว่าจริงๆแล้วอะตะวันอะ อร่อยอยู่แล้ว อร่อยแบบรู้มาตั้งแต่เด็กอะ คือหลังจากหย่านมแม่เลิกซีรีแลกเลิกกินกล้วยอ่ะ ก็ต่อด้วยตะวันเลย มากินคู่กินแหนมอะไรมาให้หมด ขอเริ่มประเดิมอย่างแรกนะ อ่ะลองชิมน้ำตกเปล่าๆก่อนน้ำตกเนื้อเนี่ย เปล่าๆว่ามันจะได้เรื่องไหมซ่อมปลอมปะเนี่ย นี่ค่ะ อืม อืม อร่อยนะ คือเนื่องด้วยคนอ้วนเนี่ยมันชอบอะไรทอดๆอยู่แล้ว แล้วพอมันผสมกับอะไรเผ็ดๆเข้าใจปะไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย ไปกันใหญ่ไปกันโต อืม ถูกต้อง อีกสักคำ อืม อืม หยุดไม่ได้ ยังไงนะลาบอ่ะ อืม พอมันแบบเป็นทรงอย่างเงี้ย มันง่ายต่อการที่จะแบบจะหลอมรวมอ่ะ จะแบบ on top จะ on ice อะไรว่าไป โอ้โห เอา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  เป็นคนชอบกินอาหารอีสานลาบน้ำตกอะไรอย่างงี้มานะ แต่ไม่ชอบกินอันเนี้ยมันทำไมไม่รู้อะเนี่ย มันทำไมอะคือไม่เข้าใจ มันเหมือนใบไม้อะมีคนที่เขาชอบกินปะไอใบอันเนี้ย คือสำหรับเนี้ยมันคือใบไม้ที่ปิดปลิวอะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าตั้งตอตั้งตารอมากเพราะมันน่าจะเข้ากับตะวัน ขอลองชิมแบบเปล่าๆหน่อย แบบเปล่าๆนะ แบบพาดเส้นพาดเส้นบนตะวัน อืม จบ เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะแกเข้าใจคำว่าเสพติดตำหลวงพระบางปะ แบบเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะ อืม มีแฟนแต่แฟนชอบนอกใจกับ ไม่มีแฟนแต่มีตำหลวงพระบางกินนี่เลือกตำหลวงพระบางนะ แต่ถ้าเงินสิบล้านกับตำหลวงพระบางนี่เลือกเงินสิบล้านนะ ใครเลือกโตใครเลือกตำหลวงพระบางก็ขอให้โชคดี อืม นี่ต้องเลือกสิบล้านอยู่แล้วค่ะใครจะเลือกตำหลวงพระบางก็นอนกอดไว้ให้อุ่นเลยค่ะ กอดมันไว้ให้แน่นเลย มีใครชอบกินไก่ย่างที่มันเป็นไก่ย่างสีส้มอ่ะมีใครเคยกินปะ ที่ต่างจังหวัดมันจะมีไก่ย่างสีส้มเป็นสีส้มๆเลยอ่ะ นี่ชอบกินมากแต่มันจะไม้ละห้าบาทแล้วที่ร้านที่เขาขายเขาจะมีนี่ด้วยโครงไก่แต่เป็นสีส้มเหมือนกันเป็นไม้ๆเหมือนกันแต่จะไม้ละสองสามบาทสองไม้ห้าอย่างเงี้ยบางทีเรามีตังค์สิบบาทเดินไปซื้อเขาใช่ไหมก็ต้องแอบว่าโอ๊ยพี่อันนี้คืออะไรหรอรู้อยู่แล้วนะว่าคือโครงไก่พี่อันนี้คืออะไรขายยังไงอ่ะพอดีแม่หนูจะให้ซื้ออีหลอบเดิมแม่ให้ซื้อไปให้หมาอีหลอบเดิมค่ะไก่ส้มค่ะเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นค่ะ ตั้งแต่เด็กยันโตค่ะ แม่จะให้ซื้อไปให้น้องหมาที่บ้าน งั้นหนูเอาไก่เอาเนื้อไก่ไม้หนึ่งแล้วกันอยากกินอยากลองชิม แต่กระดูกที่โครงอ่ะซื้อไปให้หมาอืม เพราะอะไรเพราะมีตังค์แค่สิบบาทตอนเด็กได้ได้ตังค์วันวันหยุดอ่ะได้สิบบาทก็เยอะแล้วมันต้องเลือกอะไรถ้าเราเอาไก่สองไม้ โหไก่สองไม้แป๊บเดียวก็หมดแล้วแต่ถ้าไก่หนึ่งไม้แล้วโครงอีกสองไม้ล่ะสิบบาทเหมือนกันนะเออเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็รับบทเดิม หมาที่บ้านก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้หมาก็ยังงงอยู่เอ๊ะ คนขายก็คอยคอยชะเง้อหาเนาะเอ๊ะมันเลี้ยงหมาหมามันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมไม่เคยเห็นหมามันออกมากินอ้ายอย่างนี้อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าหงายการ์ดว่าจะซื้อไปให้หมาพี่ เผื่อเขาแถมอีกไม้หนึ่ง เผื่อเขาแถมอีกไม้หนึ่งอ่ะอ่ะเอาไปในใจแอบยิ้มนะ ห้องห้องในใจเลยนะคะห้องห้องห้อง หนูนี่แหละหมาห้องห้องห้อง อืม จริง มันต้องเลือก คือมันต้องเลือกว่าสิบบาทเนี้ยจะซื้อยังไงให้คุ้ม เข้าใจปะ ฉะนั้นมีหมาใช่ไหม เอาหมามาอ้างนิดนึง ขอโทษนะคะหมา ขอโทษนะ โกรธกันนะหมานะ มีหมาที่ก็เอาหมามาอ้างหน่อย อะไรหน่อย ซื้อให้หมาจ้ะ หนูกินไม้เดี๋ยวอุ้ยอิ่มจะแย่พุงจะแตก หนูกินไม้เดียวอิ่มจะแย่ ที่เหลือให้หมาจ้ะ อีหลอบเดิม คือถ้าร้านนี้ไปคุยกับร้านโครงไก่ รู้เรื่องเลย มันทำบ่อยเหมือนกันนะนี่ แกขอลองแบบนี้นะ ขอลองแบบนี้นะ โอ้โห อันนี้ซวบหนึ่งแล้วตะวันตามนะ โอ้ย อืม มันเป็น feel แบบตัวด้วยนางสนังแต่ว่า อืม หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองปึ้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 ง เติมเติมตะวัน อืม ต้องมานั่งเขี่ยเนี่ย ต้นไม้ใบหญ้าออกจากอาหารเนี่ย เอาเถอะ ใครชอบกินก็ดีใจด้วย อืม ไหนลองดิ ประกบเนื้อย่าง ประกบเนื้อย่างสไตล์ใหม่ กินเปล่าๆเพลินมาก ประกบหน่อย feel แฮมเบอร์เกอร์ มันรัดการอ่ะ แกเข้าใจปะ แกเข้าใจคำว่า รัดการ ปึ้ง ตอนนั้นดูอะไรไม่รู้เรานึกขึ้นได้เป็นอะไรเกี่ยวกับแบบว่าตีลูกอะไรเนี่ยเรานึกขึ้นได้ว่าอะไรรู้ไหมคะเราเนี่ยมันเกือบจะได้เป็นลูกคนสุดท้องก็คือว่าแม่เนี่ยดันมีน้องต่ออีกหนึ่งคนฉะนั้นเราเลยกลายเป็นคนกลาง โดยปริยายแล้วเข้าใจคำว่าลูกคนกลางปะมันอ่อมมันยมอะลูกคนกลางอะแล้วแกเข้าใจคำว่าลูกคนเล็กปะไม่ว่ายังไงลูกคนเล็กก็จะแบบว่าโอ๊ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไข่ในหินอ้อมอกแม่นี้ยังมีไออุ่นนึกออกไหมทีนี้มีอยู่วันหนึ่งมันทำอะไรผิดไม่รู้จำไม่ได้ละแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรแล้วทีเนี้ยแม่ก็แบบว่า feel บ่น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 แต่ไม่ตีเราที่ยืนมองอยู่ข้างหลังยืนมองอย่างเงี้ย จะดูว่าเมื่อไหร่จะตีเมื่อไหร่จะโดนสักดอกเราก็ยืนอย่างเงี้ยเราก็ยืนดูอืมดุแต่ไม่ตีสักทีกะแอมแรกก็แล้ว <coughs> ก็ยังไม่เริ่มตี กะแอมที่สองก็แล้ว <coughs> ก็ยังไม่เริ่มตีคือกะแอมให้รู้ว่าเรายืนดูอยู่นะคนที่เคยโดนเธอตีมาก่อนอะยืนดูอยู่นะแล้วก็ยังไม่ตีจนแม่เนี่ยเป็น feel ว่าเย็นลงแล้วน้ำลงประคมใจละแม่เป็น feel ว่าเย็นลงเย็นลงเย็นไว้จะดีเองละเรามันก็เป็น feel ว่าไงเป็น feel พูดลอยๆโอ๊ย ทำอย่างเงี้ยมันก็คงจำหรอกเดี๋ยวมันก็ทำอีกแบบเนี้ยดูก็รู้ บ่นมันแต่ไม่ตี เดี๋ยวมันก็ทำอีกจนได้จริงๆ จริงนะเห็นมาเยอะละ จริงๆไอ้พวกบ่นแต่ไม่ตีเนี่ยสุดท้ายเป็นไงลูกทำอีกตัวเองมานั่งด่าอีกลูกทำอีกตัวเองนั่งด่าอีกจริงๆอีหลอบเดิม พูดตรงๆนะ อีหลอบเดิมพูดตรงๆเด็กสมัยนี้มันไม่ตีไม่จำจริงๆนะ จริงไม่ตีไม่จำเด็กสมัยเนี้ยอืมแต่แม่ก็คงไม่ตีหรอกเนาะพูดไปพูดมาไฟแม่มันเริ่มลุกไฟแม่มันเริ่มลุกคือว่าเราเนี่ยมาสะกิดทุกจุดแม่เอาเลยค่ะเดินหยิบไม้ตีไอตีสามสี่ดอกแรกเรายืนอย่างนี้เลย เป็นไงล่ะโดนที่ฉันเคยโดน <laughs> คิดว่าจะรอดไปได้เหรอ สักพักหนึ่งมันห้าหกทีเฮ้ยน้องสะอื้นไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดใจเราเริ่มแบบโอ๊ยเราเราปั่นเราเป่าหูแรงไปป้าวะแต่จะแอบคิดนะ โอ้ยมันสะอื้นขนาดนั้นเราเป่าหูแรงไปป้าวะ ไม่ได้ละใจเรามันน้ำลมไปโคมใจอะวิ่งไปหาแม่พอแล้วแม่แม่พอพออย่าไปตีมัน อย่าไปตีมันพอแล้วพอแล้ว สงสารมัน แม่ก็ไปเราก็เป็น feel ว่านั่งปลอบน้องนั่งปลอบน้อง feel แบบว่าไม่เป็นไรพี่เข้าใจ พี่เข้าใจเราไม่เป็นไรอืมก็อย่าไปทำอีกแล้วกันอืมแม่เขาตีเขาตีเพราะรักอืม พี่เข้าใจนะ กลายเป็นว่าเป็น feel มาปลอบประโลมได้คะแนนพี่สาวไปแต่จริงๆแล้วแอบยุอยู่เบื้องหลัง แอบยุอยู่เบื้องหลังแอบยิ้มแอบยิ้มเมื่อเธอโดนตี แอบยิ้ม เป็นไงนะ ลูกคนท้อง คิดว่าจะรอดหรอกแต่พอเขาโดนตีปุ๊บมันสงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในไหนคะในฝั่งในคลองสงสารน้องขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใดขึ้นมาทันควัน จริงๆคือใจอ่ะมันแบบว่าเราอ่ะไม่ใช่ว่าอยากให้น้องโดนตีนะแต่ว่าคือถ้าแม่เนี่ยจะมาระบบใหม่ไม่ตีตัวนี้มันไม่ได้ไหมต้องให้มันลิ้มรสหน่อยไหมว่าเราลิ้มรสหมดแล้วก้านมะยม ก้านอะไรไม้อะไรข้างทางเราเจอหมดแล้ว ฉะนั้นขอให้น้องได้รับรู้หน่อย ว่าคิดถึงกัน ว่าโดนตีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ จริงแกตอนนั้นแบบเป็นฟีลแบบว่าฮะจะไม่ตีเหรอตีสิมันจะได้จำจริงๆนะ ต้องตีมันถึงจะจำแต่พอมันโดนตีปุ๊บไอเรามันต่อมมันคนสงสาร แม่พอพอขอร้องพอนะพอแล้วพอแล้วอย่าไปตีน้องเลยวาซาน แม่งงค่ะเธอร้องไห้เหรอฉันปลอบเองแต่ฉันเป็นคนทำให้เธอโดนตี <laughs> แต่เธอร้องไห้เหรอฉันปลอบเธอเอง <laughs> แต่ฉันเป็นคนทำให้เธอโดนตี <laughs> แกกินเพลินมากห่อแรกจะหมดแล้วอะ แล้วอีกเรื่องนะที่คนที่มีพี่น้องเท่านั้นถึงจะเข้าใจคือเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องเสื้อผ้าไม่มีคำว่ายืมไม่มีคำว่าให้ยืมไม่มีคำว่าให้ใส่เข้าใจคำว่าถ้าแกจะเอาไปใส่อ่ะ ฉันขอเอาไปทำผ้าคีริ้วหรือให้หมาใส่ซะยังจะดีกว่าปะ ถึงเสื้อตัวนั้นมันจะเก่าเก่า ถึงเสื้อตัวนั้นมันจะแบบว่าเราไม่ได้ใส่มาแล้วประมาณห้าสิบปี มันก็ห้าม เข้าใจคำว่าเสื้อข้าใครอย่าแตะปะเป็น feel ว่ายิ่งเจอที่สาธารณะนะเป็น feel ว่า ก็ถอดสิถอดออกมาสิใครให้ใส่ล่ะก็ถอดออกมาสิ ถอดออกมาเลยถอดออกมาสิ กล้าไหมถอดออกมาสิแล้วใส่มาทำไม เป็น feel นี้ เป็น feel ว่าของข้าใครอย่าแตะจริงๆถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเห็นน้องลง story ว่าใส่เสื้อนี่ใจอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะ จะจะกลับบ้าน กลับบ้านไปโดนนะ จะให้เข็ดใครใช้มาใส่เสื้อวะ แค่เสื้อตัวเดียวจริงๆอยู่ไม่เป็นสุขเลยมันลุกลี้ลุกลนอะคือเขาจะไฟมันสุมอกอะมันแบบว่าให้มันรู้ที่หลังว่าแม่ไปทำผ้าคีริ้วก็ยังดีเจ้ากว่า กว่ามันเอาไปใส่อะแม่งเอ้ย ไม่ชอบอ่ะแม่อยากจะกลับบ้านไปจัดการซะเดี๋ยวนี้เลยนึกออกไหม แล้วก็เขาจะคำว่า หนึ่งถุงอะห่อใหญ่อะ กินเพลินจริงไม่สิ่งต้นปะ ต้องแกะอีกค่ะ อย่าหยุด ต่อมาจะเป็นการชิมว่าตะวันเนี่ยเข้ากับน้ำอะไรมากที่สุดเราจะเริ่มกันที่น้ำแรกน้ำอัลลอม อ่า ซาก็แบบสั่นๆ ไม่รู้คิดไปเองเพราะนะพอกินกับเป๊ปซี่เนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่ามันจะซ่าๆเผ็ดๆบอกไม่ถูกหรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะเรามันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหหม่อมตัวแม่รู้รสอาหารชัดเจนต่อมานี่ค่ะ มิรินดา อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันกินกับอะไรก็อร่อยของจริงค่ะจบจริงเพราะอะไรรู้ไหมยิ่งถ้าเป็นคนอ้วนนะชอบกินของอะไรที่มันขนมอะไรเงี้ยได้กินขนมกับอาหารหลักอ่ะคือจบคนอ้วน love แต่ตอนนี้ล่าสุดรอเออเรอไม่หยุดนะคะเอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอันว่าแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจแซ่บนัวแบบแซ่บปูคั่วนัวถึงบ้านเลยเวอร์แบบถึงในห้องนอนเลยค่ะตอนนี้ถือว่าวันนี้ประทับใจมากนะเป็นปาร์ตี้ที่ประทับใจแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการจัดปาร์ตี้ครั้งนี้ นั่นก็คือตะวันกลิ่นปูคั่วพริกเกลือ อร่อยลงตัวทุกเมนูทุกเครื่องดื่มของจริงค่ะ จะบอกให้นะว่ากินเปล่าๆอร่อยอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อกี้ลองกินคู่กับเครื่องดื่มมันซ่าจริงๆนะ มันแซ่บมันซ่า มันแซ่บซ่า หรอ อย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าใครนะคะ อยากลองซื้อตะวันกลิ่นปูคั่วพริกเกลือมากินนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Makro เท่านั้นนะคะทุกคน รีบไปตามกันให้ไว ย้ำอีกรอบนะว่าที่ Makro เท่านั้นกับตะวันกลิ่นปูคั่วพริกเกลือ จะบอกว่าเลิศจริง วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าอิ่มพอดี อิ่มลงตัว อิ่มแบบว่าไม่จุก อิ่มแบบว่าโอเค เธออิ่ม ฉันอิ่ม ฉันอิ่ม เธอก็อิ่ม เธอไม่อิ่มหรอ เธอกินสิ แต่ฉันอิ่มแล้ว ฉันไม่กินจ้า กินไหมล่ะ ไม่กิน ฉันอิ่ม ไม่อิ่มกินที่เฮ้ย กินเถอะนะ ซื้อมาแล้วไม่กินจ้าอิ่ม กินมื้ออื่น ไม่เป็นไรกินจ้ะ อืม สู้ๆ สติหลุด อิ่ม เคยมีคนคอมเมนต์ว่าอิ่มแล้วพูดมากคือเรื่องจริงนะคะ เป็นคนอิ่มแล้วพูดไม่หยุดพูดมันปื้อปะหลือ มันปะลื้มปะเหลือ มันฟีลว่าฮักเจ้าบริการบรรลุบรรลองฮักเจ้าบริการบรรลงบรรลองฮักเจ้าเมื่อใจนางเจ้าแม่เอ๋ย วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงจนจบนะ ถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปตรงไหนขอโทษขออภัยมาที่นี่ด้วย แล้วก็รักกันไปนานๆนะ เพราะว่าแกฟังนะ หัวใจ รักใครรักใครหรออยากรู้ไม่ใช่อะไรหรอก พูดเป็นก่อนเหมือนกันแต่อยากรู้รักกันบ้าง เนาะก็ไปแล้วบ๊ายบาย เจี๊ยกเฮ้ยตกใจดิ ไปจริงแล้วบ๊ายบายค่ะ